ซูเปอร์คอม วิเคราะห์ลิเวอร์พูล vs นิวคาสเซิลศึกคาราบาวคัพ ออปตา ออปเทอร์องค์กรที่เก็บข้อมูลและจดบันทึกสถิติกีฬาโลก โดยใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์หาความน่าจะเป็นทีมที่จะคว้าแชมป์คาราบาวคัพฤดูกาล 2024-2025 โดยรอบชิงชนะเลิศในค่ำคืนวันนี้จะเป็นการเจอกันระหว่าง หงส์แดง ลิเวอร์พูลกับ สาลิกาดง นิวคาสเซิลสองทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกที่กรุยทางผ่านเข้ามาถึงรอบชิง ล่าสุดซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้อัปเดตความน่าจะเป็นตามทฤษฎีทีม ที่มีโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ออกมา โดยให้ทางฝั่ง หงส์แดง ถูกยกให้เหนือกว่ามีโอกาสคว้าแชมป์สูงถึง 58.4%ขณะที่นิวคาสเซิลมีโอกาส 20.8%ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์คาราบาวคัพฤดูกาล 2024-2025 ลิเวอร์พูลมีโอกาส 58.4%เสมอมีโอกาส 20.8%นิวคาสเซิลมีโอกาส 20.8%สำหรับการวิเคราะห์ดังกล่าวซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของทางออปตาได้จำลองการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยใช้โปรแกรมเดิมๆทำวนไปหลายครั้งก่อนที่จะได้คำตอบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ สูสีเกินคาดเปิดผลงานลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลในคาราบาวคัพก่อนเจอกันนัดชิง วันที่ 16 มีนาคม 2568 เปิดผลงานการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2ทีม ร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในคาราบาวคัพ ลีกคัพ ทุกครั้งที่ผ่านมาก่อนตัดสินแชมป์แรกของเมืองผู้ดีประจำฤดูกาล 2024-2025 ในค่ำคืนนี้ ทั้งคู่เคยพบกันทั้งหมด 2 ครั้งในคาราบาวคัพ ลีกคัพ ปรากฏว่าผลัดกันแพ้ชนะทีมละ1ครั้ง โดยเป็นฝ่ายบุกไปคว้าชัยถึงถิ่นของคู่แข่งด้วยกันทั้งคู่ ลิเวอร์พูลปะทะนิวคาสเซิลในคาราบาวคัพ ลีกคัพ 29 พฤศจิกายน 1995 รอบ 4 ลิเวอร์พูล0-1 นิวคาสเซิล 7 มกราคม 1998 รอบ 8 ทีม นิวคาสเซิล0-2 ลิเวอร์พูล เสมอ0-0 ในเวลา 90 นาทีก่อนต่อเวลาพิเศษ ส่วนคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศหนนี้จะเป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลดวลแข่งกับนิวคาสเซิลในสนามเป็นกลางที่เวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยไทยรัฐทีวีช่อง 32 จะถ่ายทอดสดให้ชมตั้งแต่เวลา 23:05 น.เริ่มคิกออฟ 23:30 น.